บทนำ ชื่นใจ ไม่มีใครดีพร้อมไปหมดทุกอย่าง ทุกคนมีแง่งามและจุดบกพร่อง รวมทั้งตัวเราเองด้วย การตั้งแง่กับจุดบกพร่องของใครสักคนไม่ส่งผลดีต่อใครเลย มีแต่จะทำให้จิตใจมัวหมอง บั่นทอนความสัมพันธ์ เวลาที่คิดไม่ดีกับคนอื่นหรือกับตัวเอง เราเองคือคนที่ไม่สบายใจ เราควรรู้จักให้กำลังใจตัวเองบ้าง อย่าข่มเหงหรือตั้งแง่กับตัวเองจนเกินไป การทำร้ายความสัมพันธ์กับตัวเองไม่ได้ส่งผลดีอะไรกับใครเลย การฝึกมองแต่แง่ดีไม่ได้แปลว่าไร้เดียงสา แต่เป็นการฝึกใช้ชีวิตบนโลกที่ไม่สมบูรณ์แบบ ร่วมกับมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์แบบ ด้วยความเข้าใจว่านี่คือเรื่องปกติธรรมดา และฝึกอยู่กับความปกติธรรมดาด้วยความสบายใจ การฝึกมองให้เห็นเรื่องดีๆ เป็นทักษะที่ฝึกฝนกันได้ มีหลายแบบฝึกหัดให้เราได้เริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็น 3 เรื่องดีงาม บันทึกคำขอบคุณ รดน้ำเมล็ดพันธุ์ที่ดีงาม หรือพูดกับตัวเองดีๆ ลองฝึกกันดูนะครับ ชื่นใจ ตอน 3 เรื่องดีงาม หนึ่งในเทคนิคกระตุ้นความรู้สึกดีๆในจิตใจที่ทำได้ง่ายทุกวันและให้ผลดี คือ 3 เรื่องดีงาม ขั้นตอนก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร 1. ทุกคืนก่อนเข้านอน ใช้เวลาทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นๆ 2. คิดถึงเรื่องดีๆ เรื่องที่น่าชื่นใจที่เกิดขึ้นในวันนั้นๆ หรือสิ่งดีๆที่เราได้ทำสัก3เรื่อง 3. เขียนลงในกระดาษหรือสมุดบันทึก ให้เวลาตัวเองใคร่ครวญแต่ละเรื่องสักครู่ หลักๆคือ ทบทวน เขียน และใคร่ครวญ เรื่องที่เรานำมาเขียนอาจเป็นเรื่องที่พิเศษมากๆ หรือแค่เรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันก็ได้ ขอเพียงเรื่องนั้นมีความหมายกับเรา ทำให้เรารู้สึกดี เราจะเขียนลงกระดาษหรือสมุดบันทึกเอาไว้ ฝึกเช่นนี้ให้ต่อเนื่องทุกวัน จากผลวิจัยพบว่าผู้ที่ฝึก 3 เรื่องดีงาม ทุกวันเป็นเวลา1สัปดาห์ มีความสุขเพิ่มขึ้น 2% เมื่อติดตามผลต่อไป พบว่าผู้เข้าร่วมวิจัย มีความสุขเพิ่มขึ้นทุกสัปดาห์ ระดับความสุขสูงขึ้นถึง 5% ในเดือนแรก และ 9% ในเวลา 6 เดือน ในวันที่เรารู้สึกไม่สบายใจ ถูกทำให้กังขา หรือลังเลในคุณค่าของตัวเอง ลองหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาทบทวน เราอาจพบว่าสายลมแห่งความชื่นใจไม่ได้หายไปไหน และพร้อมหวนกลับมาดูแลใจเราอีกครั้ง ในเวลาที่เราต้องการ ชื่นใจ ตอนบันทึกคำขอบคุณ เป็นเรื่องปกติของคนทั่วไปที่จะต้องพบกับเรื่องดีบ้าง ไม่ดีบ้างคละเคล้ากันไป แต่ใจเรามักให้ความสำคัญและมักจดจำเรื่องไม่ดีมากกว่าเรื่องดี การเขียนบันทึกคำขอบคุณ เป็นอุบายฝึกใจให้มีนิสัยใส่ใจเรื่องดีๆเพิ่มขึ้น แทนที่จะมุ่งสนใจแต่เรื่องไม่ดีที่ทำให้ใจท้อแท้ไม่สดชื่นแจ่มใส ท้ายวันให้เวลาตนเองได้ทบทวนเรื่องดีๆที่เกิดขึ้น อาจเป็นความช่วยเหลือ น้ำใจ มิตรภาพ กำลังใจ หรือโอกาสที่เราได้รับ ไม่สำคัญว่าจะต้องเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ ขอเพียงประสบการณ์นั้นส่งผลดีกับใจเรา เรื่องนั้นก็ควรได้รับการบันทึกในสมุดส่วนตัวของเราแล้ว แล้วค่อยๆเขียนด้วยลายมือที่ดี เพื่อให้เวลาจิตใจได้ซึมซับความรู้สึกดีๆ ฝึกมองให้เห็นถึงสิ่งดีๆในจิตใจผู้คน เรื่องที่บันทึกอาจเป็นเรื่องที่คุณไม่เคยคาดคิด หรือเกิดขึ้นประจำแต่ไม่เคยสนใจ เขียนแค่พอดีพอดี ไม่ต้องลงรายละเอียดมากเกินไป เน้นใจความสำคัญที่จะช่วยให้เรานึกเหตุการณ์นั้นออก เมื่อกลับมาอ่านอีกครั้ง การบันทึกความรู้สึกขอบคุณ ไม่เพียงทำให้เรารู้สึกดีกับคนอื่นและตัวเอง แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจที่จะส่งต่อความรู้สึกดีๆให้กับคนอื่นๆอีกด้วย ชื่นใจ ตอน รดน้ำเมล็ดพันธุ์ที่ดีงาม เวลามีคนมาขอบคุณหรือชื่นชม บางคนจะขวยเขินจนมีปฏิกิริยาถล่มตัว หรือปฏิเสธคำชม ในวิถีหมู่บ้านพลัมมีการฝึกปฏิบัติกล่าวคำชื่นชมหรือข้อดีของผู้อื่น เพื่อเติมกำลังใจให้แก่กัน ที่เรียกว่า รดน้ำเมล็ดพันธุ์ที่ดีงาม เวลาชื่นชมเราจะไม่เน้นที่บุคคล แต่เน้นที่การกระทำที่ดีน่าชื่นชม หรืออุปนิสัยที่เป็นตัวอย่าง หรือเป็นแรงบันดาลใจให้กับเรา เช่น ขอบคุณที่อยู่ช่วยงานกันจนเสร็จ ในสวนแห่งจิตใจของคนเรามีเมล็ดพันธุ์มากมาย ทั้งที่ดี ไม่ดี และเป็นกลางๆ มีคำกล่าวที่ว่า นิสัยก็เหมือนเมล็ดพันธุ์ นิสัยที่ได้แสงแดด ได้น้ำ ได้การดูแล จะเจริญงอกงาม ดังนั้นเราจึงควรเลี่ยงการกระตุ้น หรือเร้านิสัยที่ไม่ดีของกันและกันโดยไม่จำเป็น ในทางตรงกันข้าม หากปรารถนาที่จะเห็นความอ่อนน้อมถ่อมตน ความมีน้ำใจ ความเสียสละ ความจริงใจ ความรับผิดชอบ หรืออุปนิสัยดีอื่นๆงอกงามในจิตใจ ก็ต้องไม่ละเลยที่จะส่องแสงและรดน้ำในจังหวะเวลาที่เหมาะสม คำครู ใจเกิดความโลภก็ละความโลภด้วยการให้ ด้วยการเอาออก ใจเกิดความโกรธ ก็พยายามดับความโกรธด้วยการให้อภัย อโหสิกรรม ใจของเราเกิดทิฏฐิ เกิดมานะแข็งกร้าว แข็งกระด้าง เราก็ต้องพยายามหมั่นขัด หมั่นเกลา หมั่นแก้ไขตัวเรา ซึ่งเรียกว่าเป็นการฝืน เป็นการทวนกระแสกิเลส พระอาจารย์สำราญ ธรรมธุโร หลวงพ่อกล้วย วัดป่าธรรมอุทยาน จากหนังสือดีต่อใจ เคล็ดวิธีพักใจ เติมกำลังให้ใจ กลับมาเป็นเพื่อนใจ ที่ดีต่อใจ พระจิต จิตตสังวโร